เมื่อคืนก็ฝนตกอีกแล้ว หอม คลุ้งพี่น้อง มะลิซ้อนยายกายช่อโตโต เบิ่งสิให้เบิ่งว่าโตขนาดใดเบิ่งมือ เบิ่งมือ งามมะลิซ้อนกำลังออกดอก เต็มเลยจ้า อู้ยทางนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่แม่นว่าดอกใหญ่ดอกเดียวเดะใหญ่ซุดอกพี่น้องเอ้ย ใหญ่ซุดอกจ้า เพิ่นถูกฝนหอมหอม ใหญ่ซุดอกจ้าใหญ่ซุดอกพู้นน่ะ โอ้ ตูมก็มีค่ะ ตูมก็งามค่ะ ออกดอกแข่งกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นถูกฝนเบิ่งแหน่ อู้ยงาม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 ลี้อยู่ก็มีเด้อจ้า แอบอยู่ก็มี เพิ่นลี้พู้นน่ะตูมก็กำลัง อู้ยงามคักงามแหน่ ตัดกิ่งออกแล้ว พอได้ชมอยู่เดะจ้า ดอกโตโตเบิ่งดอกนี้ก็โตจ้า งามบ่ พู้นน่ะ ตูมก็งาม อันใดเพิ่นออกดอกไปก่อนแล้วเพิ่นก็จะ เริ่มจะโรย พี้ลี้อยู่พี้ก็มี อู้ยมีแต่ใหญ่ใหญ่ พี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแหน่ อู้กับบรรยากาศยามเช้า สวย จ้า งามอีหลีเดะพี่น้อง หอม